สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนรงค์อินลุนนะครับ ครั้งก่อนเราไลฟ์กันไปแล้วครั้งนี้เรามารีวิวกันแบบเต็มๆกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับเกมมิ่งโน้ตบุ๊กในรหัสรุ่น MSI PULSE GL66 ครับ โน้ตบุ๊กในสไตล์แบบ Space Space อวกาศไซไฟมากๆ กับฝาหลังการดีไซน์ที่มาในรูปแบบที่เรียกว่าได้นักออกแบบจากภาพยนตร์จากหนังหลาย ๆ เรื่องเช่น The Walking Dead เช่น Avenger นะครับมาออกแบบให้ โดย feeling ฝาหลังของเขาจะเป็นในสไตล์แบบอวกาศไซไฟนะฮะธีมในสไตล์แบบเหมือน Star Lord นะ Guardian of the Galaxy อะไรอย่างงี้ไหมนะเป็นสไตล์แบบนักรบมังกรในยุคอนาคตตามที่ MSI เขามีเรื่องของข้อมูลเสริมเพิ่มเติมมานะครับ ถ้าสังเกตเห็นกันเนี่ยลวดลายด้านหลังก็จะสวยมาก จะไม่เหมือนกับโน้ตบุ๊ก MSI ในรุ่นอื่น ๆ ที่เคยทำมานะครับ ข้างหลังก็จะมีเป็นโลโก้ MSI นะครับ แต่เป็นลายมังกรนะ ไม่มีตัวหนังสือนะ อันนี้สวยมากนะครับ แล้วก็มีแถบเส้นตรงนี้พาดมาสองข้างนะครับ ค่อนข้างที่จะออกแบบได้อย่าง balance เลยสีสวยนะ โลหะด้วยแล้วก็เรื่องของการดีไซน์นี่ค่อนข้างที่จะแปลกตาและแตกต่างมากนะครับ ในเรื่องของการออกแบบภาพรวมนะฮะด้านหลังของตัวโน้ตบุ๊กตรงบริเวณฐานเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการระบายความร้อนที่ จัดจ้านแน่นอนนะครับตามสไตล์ MSI ตัวนี้ก็จะใช้ในเรื่องของการระบายความร้อนที่เป็นตัว Cooler Boost 5 นะครับ6 ฮีตต์ไปป์ 2 พัดลม มีช่องเป่าลมบริเวณด้านหลังแบบนี้นะครับ2มุมซ้ายกับขวานะเสริมการดีไซน์ได้ค่อนข้างสวยดีทีเดียวนะครับในเรื่องของสเปคนะครับเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับสเปคที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับประกอบไปด้วยอย่าง CPU นะฮะที่เป็น Core i7 11800 นะครับ Boost Clock 4.6 GHz นะครับเป็นแบบ 8 Core 16 Thread เลย RAM ครับเป็น Dual Channel นะ 16 GB DDR4 Bus 3,200 MHz การ์ดจอตัวนี้เนี่ยจะเป็นการ์ดจอ GeForce RTX นะครับ 3050 Ti ซึ่งถ้าดูกันตามสเปคเนี่ยจะเห็นว่าเขาจะเน้นในเรื่องของ CPU ซะมากกว่าใช้ i7 ด้วย 8 Core 16 Thread เลยดังนั้น ตัวนี้ถ้าดูเผินๆนะฮะน่าจะเหมาะสำหรับเหล่าเกมเมอร์ที่ต้องการใช้งานในกลุ่มของการทำงานไปด้วย เช่นตัดต่อวิดีโอ เช่นสตรีมมิ่งตัวนี้น่าจะเหมาะสมมากนะครับ ในส่วนของที่เก็บข้อมูลครับเป็น SSD M.2 นะครับ1 TB มาให้ในตัวเครื่อง พร้อมหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอขนาด 15.6 นิ้วนะครับ IPS level ด้วยนะ ตามสไตล์ของ MSI เขาเลยแหละนะครับ ในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อครับ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยซิว่ามีพอร์ตเชื่อมต่ออะไรกันบ้างนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อนะครับนี่ฮะมี USB แบบนี้มาแน่นอนว่าเป็น 3.2 กับ USB 2 นะครับ สังเกตเห็นสีก็แตกต่างกันนะฮะ อย่างสีน้ำเงินตัวนี้เป็น 3.2 แน่นอนอยู่แล้ว แต่ตัวนี้สำหรับจำพวกต่อเมาส์หรืออุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้bandwidth เยอะนะครับ พวก gaming gear ต่างๆ ก็เป็น USB 2 ไปนะครับ มีช่องลมระบายความร้อนอยู่บริเวณด้านซ้ายมือนะฮะ ตรงนี้ก็ตามที่ MSI เขาแจ้งมาจะเป็นในส่วนของการระบายความร้อนของตัว GPU เป็นหลักนะครับ อีกด้านหนึ่งนะฮะจะเป็นในส่วนของพอร์ตหลักนะครับ ประกอบไปด้วย Audio Combo นะครับ USB 3.2 USB 3.2 Type A นะครับ Type C HDMI รวมไปถึงพอร์ต LAN นะครับ แน่นอนการดีไซน์เอาพอร์ตหลักมาไว้ด้านขวาอีกแล้วนะครับ ข้อดีของมันการที่เอาพอร์ตหลักมาไว้ด้านขวาเนี่ยข้อดีนะ คือมันจะเสริมช่วงระบายความร้อนบริเวณปีกนี้ได้เยอะ แต่ถ้าคนที่ใช้งานโดยที่ไม่ได้ใช้แท่นวางอะไรต่างๆนะฮะเมาส์วางแบบนี้ แล้วเอาสาย HDMI นะฮะ อันนี้ยกตัวอย่างนะ สมมติต่อจอแยกนะฮะ เอาสาย HDMI มาเสียบกับตัวโน้ตบุ๊กแบบนี้ปั๊บใช้งาน เกิดอะไรขึ้น มันก็อาจจะมีแบบเมาส์ติดๆอะไรบ้างนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของข้อจำกัดในเรื่องของการออกแบบดีไซน์นะฮะ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ใช้โน้ตบุ๊กตัวนี้ต่อกับ PC เป็นประจำ มันก็จะมีอีก way นึงก็คือแท่นวางแบบลอยนะบางคนก็ใช้แท่นวางแบบลอย เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ แบบนั้นก็จะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ แต่ จริงๆแล้วถ้าถามใจผมนะผมอยากให้เอาพอร์ตหลักไว้ด้านซ้ายนะครับแต่เชื่อว่า MSI เขาก็คิดมาแล้วแหละนะครับคิดมาแล้วแหละถึงดีไซน์ในลักษณะแบบนี้เข้าใจว่าน่าจะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนฝั่งซ้ายก็คือ GPU ให้มากขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะถัดมานะครับในฝั่งของตัว body ด้านในนะฮะเดี๋ยวให้ดูที่หน้าจอกันก่อนนะครับสำหรับตัวหน้าจอนะครับอย่างที่แจ้งไป 15.6 นิ้วเป็นจอแบบด้าน IPS level มีกล้องเว็บแคมบริเวณด้านบนพร้อมไมโครโฟนคู่แล้วก็มียางตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวหน้าจอไปโดนแป้นคีย์บอร์ดนั่นเองนะฮะตัวหน้าจอเป็น Narrow Bezel นะครับ กรอบด้านข้างจะบางๆทำให้ตัวโน้ตบุ๊กไม่ใหญ่จนเกินไปนั่นเองนะครับพร้อมมีโลโก้ MSI บริเวณด้านล่างตรงนี้ เห็นไหมเป็นโลโก้ใหม่และอันนี้สวยงามแน่นอนนะครับแสดงว่านี่คือ body ใหม่ body ที่ดีไซน์ในปี 2021 นะครับถัดมาบริเวณด้านในตรงนี้นะครับจะเป็นตัวแป้นพิมพ์นะครับแป้นพิมพ์ตัวนี้จะเป็นแป้นพิมพ์ RGB 1 โซนนะครับเป็นไฟ RGB ที่ปรับได้แต่เวลาปรับสีปุ๊บทุกปุ่มมันก็จะเป็นสีเดียวกันไปหมดเลยอย่างที่เห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตัวแป้นพิมพ์เองด้านข้างก็จะเป็นแบบใสแล้วก็ตัวเทคจะเป็นเทคภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะครับสวยนะแต่ สีมันก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะเพราะเราไปปรับลูกเล่นอะไรมันไม่ได้เยอะนะครับ feeling ในการกดก็สไตล์ MSI นะครับแน่นอนว่าปุ่มเป็น Rubber Dome แต่ก็จะมีในเรื่องของ Travel Distance นะครับระยะการกดการพิมพ์ต่างๆที่ค่อนข้างมันอยู่แล้วแหละเพราะว่าเขา ทำงานร่วมกับในฝั่งของ Steel Series เนาะก็เอาในเรื่องของดีไซน์มาใส่ไว้สวยงามทีเดียวในส่วนนี้นะครับตัวบริเวณแป้นพิมพ์เนี่ยก็จะเป็นแอ่งเป็นร่องลงไปเพื่อไม่ให้มาโดนตัวหน้าจอนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีลวดลายด้านข้าง เสริมความสวยงามตามสไตล์การออกแบบที่เป็นไซไฟนะครับ ปุ่มลูกศรของเขานะครับเป็นปุ่มลูกศรไซส์จะว่าใหญ่ไหมก็อาจจะใหญ่ไม่สุดนะครับแต่ก็ใหญ่แต่ก็ไม่สุดนะครับเป็นปุ่มลูกศรที่จะถัดออกมาบริเวณด้านขวานะครับตรงนี้เนี่ยถ้าทำเป็นปุ่มลูกศรไซส์เท่ากับตัวแป้นพิมพ์ได้จะยิ่งดีนะครับแต่แบบนี้ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเนาะมาพร้อมกับปุ่มตัวเลขด้วยสำหรับหลายๆคนที่ถามหาโน้ตบุ๊กที่มาพร้อมกับปุ่มตัวเลขตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับการทำงานแล้วก็การใช้งานที่ เป็นการพิมพ์งานต่างๆเนาะตัวนี้น่าจะ หลายๆคนน่าจะชอบกันนะครับในฝั่งด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นตัว Touchpad นะครับเป็นแบบแยกชิ้นซ่อนปุ่มนะครับมีลวดลายเป็นคลิปด้านข้างมาแบบนี้คล้ายๆกับตัวเป้าเล็งแบบอวกาศอวกาศหน่อยเล่นแสงเล่นไฟให้ดูกันในส่วนนี้นะครับ มีสติกเกอร์ครับ Core i7 Gen 11 การ์ดจอ GeForce RTX แล้วก็ฟีเจอร์เสริมเพิ่มเติมมานะครับอยู่บริเวณด้านนี้ ในส่วนของแป้นพิมพ์เองไม่พูดถึงไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวแป้นพิมพ์เนี่ยเขาจะมีคีย์ลัดต่างๆ ค่อนข้างเยอะนะครับ คีย์ลัดจะอยู่ในปุ่ม F1 ถึง F11 นะครับ เพิ่มลดเสียง ปิด Touchpad ปิดไมค์ปิดกล้องเปิดกล้องเว็บแคมตัวการปรับซอฟต์แวร์นะครับตัว MSI Center เนาะปรับพวกโปรไฟล์ต่างๆ ปรับสีคีย์บอร์ดนะครับ ตรงนี้กดทีเดียวไม่ติดนะต้องกดฟังก์ชันด้วยนะครับ ปรับสีไฟคีย์บอร์ด ปรับแสงคีย์บอร์ดนะครับ เพิ่มลดต่างๆนะฮะนี่ฮะสีก็จะตั้งค่าไว้ สวยงามทีเดียวนะครับ ปรับจูนได้ ตรงปุ่มลูกศรนี่ถือว่ามีความโดดเด่นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นลูกศรลงจะเป็นเป้าเล็งนะครับ ลูกศรไปด้านขวาเนี่ยจะเป็นการปิดหน้าจอ ลูกศรไปทางด้านซ้ายจะเป็น pause play และลูกศรด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวเร่งรอบพัดลมนะฮะ เดี๋ยวลองดู มาเลยฮะ รอบมาแบบนี้รอบจัดแบบนี้สำหรับเวลาเอาไปเล่นเกมหรือ render ตัดต่อต่างๆ ตัวนี้จะช่วยได้นะครับ กดปิดได้อย่างง่ายดายเลย รวมถึง อันนี้น่าสนใจมากนะครับ ฟังก์ชันกับ F7 นะครับ สังเกตที่หน้าจอนะฮะ จะเป็นโปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์ในการใช้งานนะครับ ถ้าจะใช้งานให้ได้เต็มประสิทธิภาพ แนะนำว่าให้เลือกเป็นโหมด Performance นะครับ กดฟังก์ชัน F7 นะฮะ อันซ้ายสุดคือโหมด Performance นะครับ อันกลางคือ Balance นะครับ แล้วก็จะเป็น Quiet กับโหมดที่เป็นประหยัดแบตเตอรี่ แนะนำนะ เป็นโหมด Performance ไว้จะดีที่สุดนั่นเองนะครับ นี่คือในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์นะครับ นอกเหนือจากนี้กรณีที่เราอยากจะปรับซอฟต์แวร์ด้วยตัวเองก็เข้ามานี่เลยนะครับ MSI Center อ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวเป้าเล็งนะครับ เมื่อกี้กดฟังก์ชันกับลูกศรลงนะ นี่เลยโอ้โหเฟี้ยวมาก มีเป้าเล็งมาให้ด้วยนะครับ ปิดเป้าเล็งก่อน ลูกศรลง อันนี้ก็จะเป็น MSI Center นะครับ อันนี้เป็นรหัสรุ่นโน้ตบุ๊กอะไรต่างๆ มี Windows 10 อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นสถานะความร้อนต่างๆ ของตัวเครื่อง ฟีเจอร์นะครับ ซึ่งจะเป็นการปรับไฟ ปรับ Gaming Mode เป็นเรื่องของ Smart Priority User Scenario ต่างๆ ได้นะครับ อันนี้เป็นการปรับไฟ บนตัวคีย์บอร์ดก็มาลองเล่นดูได้นะครับสำหรับเจ้าของ MSI เขาจะเปลี่ยนตัวซอฟต์แวร์เป็นตัว MSI Center หมดแล้วนะครับ ไม่ใช่ Dragon Center แล้วอ่ะนี่ก็คือในเรื่องของการออกแบบโดยภาพรวมนะครับอ๋อผมยังไม่ได้พูดถึงไป 1 ส่วนเนาะก็คือในเรื่องของการเปิดตัวโน้ตบุ๊กนะครับ บานพับเขาจะอยู่ 2 มุมนะฮะโน้ตบุ๊กก็จะระนาบได้เกือบเกือบ180 องศานะครับ ดังนั้นเวลาเอาไป present งานต่างๆ หายห่วงสบายๆเลยนะครับ มาพร้อมประกัน 2 ปีด้วยนะครับ เวลาเปิดจับตรงกลางนะฮะอย่างที่ย้ำกันเสมอนะครับ ส่วนเรื่องของการอัปเกรดเอง ดูแล้วก็ไม่น่าจะอัปเกรดยากเท่าไหร่นะครับ ขันน็อตแล้วก็น่าจะเข้าถึงการอัปเกรดได้เลย ซึ่งเดี๋ยวเราตามไปดูกันต่อทั้งในการอัปเกรด ในการ maintenance และการทดสอบประสิทธิภาพและความร้อนตามไปดูกันต่อได้เลยครับ การ maintenance และการอัปเกรดถือว่าค่อนข้างง่ายนะครับ แต่น็อตจะเยอะสักหน่อยนะครับ โดยการแกะสกรูน็อตด้านหลังของตัว แผง ด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงฐานเนี่ยแล้วก็แกะออกมาได้อย่างง่ายดายเลยสำหรับเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ และแน่นอนตัวนี้มี แผ่นเหล็ก อะไรมาก็ไม่รู้นะครับ ตรงนี้อยู่ในช่วงบริเวณฝั่งของฮาร์ดดิสก์เนี่ยเสริมมานะครับ อาจจะเป็นแผ่นระบายความร้อนหรือเปล่าหรืออะไรยังไง อันนี้เดี๋ยวขอไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าแผ่นตัวนี้หนักประมาณ 150 กรัมเลยนะครับ ไม่เข้าใจว่ามีมาทำไมเหมือนกันนะครับ ส่วนบริเวณด้านในเองก็จะเจอกับการอัปเกรดต่างๆ ได้อยู่พอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัว SSD ที่ใส่มาจะเป็นในส่วนของ Kingston นะครับ Kingston SSD NVMe 1 ตัวนะครับ แล้วก็อัปเกรดเพิ่มได้บริเวณด้านนี้จะเป็น Hard Disk หรือเป็น SSD ที่เป็น Interface SATA ได้นะครับ 1 ตัวนะครับ แบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่ 53 วัตต์อาวนะครับ แรมใส่มาให้ 2 แถวเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น Dual Channel นะครับ สามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้สำหรับคนที่อยากจะได้แรมเพิ่มสำหรับเอาไปตัดต่อไปทำงานต่างๆนะครับ ภาคส่วนการระบายความร้อนนะครับจะเป็นชุดระบายความร้อน 2 ฝั่งนะครับ เป็น ระบบระบายความร้อนที่ชื่อว่า Cooler Boost 5 นะครับ มีฮีตไปป์อยู่ด้วยกันนะครับ ทั้งหมด 4 เส้น 2 พัดลมนะครับ นี่คือพัดลมระบายความร้อน 2 ฝั่งนะครับ จะเป่าออกด้านนี้นะครับ ด้านซ้ายด้านหลัง ส่วนนี้นะครับคือช่องระบายความร้อนนั่นเองในส่วนของตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Wi-Fi นะครับ Wi-Fi AX นะครับ ตัวการ์ดจะเป็นตัว AX 201 มาด้วยนะครับ รองรับ Wi-Fi 6 แล้วก็ Bluetooth 5 นะครับ โดยภาพรวมก็ Maintenance ง่าย อัปเกรดได้บ้างพอสมควรสำหรับเจ้า MSI PULSE GL66 ตัวนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับประสิทธิภาพที่ได้เห็นกันไปแล้ว แรงอยู่แล้ว Apex นะครับ Apex PUBG เล่นได้สบายสำหรับการเล่นเกมนะครับ ซึ่งการ์ดจอ RTX 3050 Ti ที่อยู่ในเครื่องเนี่ย บอกได้เลยว่าแรงสบายหายห่วงในการเล่นเกมนะครับ บวกกับ CPU i7 ครับ 11800H ในแง่ของการประมวลผลทั้งเกมและการทำงานสบายหายห่วง อาจจะมีเรื่องที่หลาย ๆ คนอาจจะกังวลไหมทั้งในเรื่องของความร้อนนะครับที่ดูแล้วจะค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ผมมองว่าโอเคแหละด้วย body ด้วยการออกแบบ มันทำให้มีในเรื่องของความหนาเนี่ยของตัว body ที่ไม่หนามากนะครับทำให้ในเรื่องของ Air Flow ต่างๆ ในเรื่องของการอั้นความร้อนต่างๆ อาจจะเยอะนิดนึงถ้าเพื่อนๆหาตัว cooling pad มาช่วยก็จะช่วยลดปัญหาการถ่ายเทอากาศด้านในได้ดีขึ้น แล้วก็ความร้อนในเรื่องของ boost clock ต่างๆ ก็จะนิ่งขึ้นแนะนำนะ ให้หาตัว cooling pad มาช่วยนะครับ หรือแท่นวางโน้ตบุ๊กมาช่วยเสริม Airflow ก็จะดีมากขึ้นนะครับ รวมไปถึงในเรื่องของการอัปเกรด อันนี้ต้องยอมรับว่าอัปเกรดได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็หลากหลายนะครับอ๋ออีกหนึ่งอย่างก็คือในเรื่องของบริเวณพอร์ตเชื่อมต่อที่อยู่ด้านขวามือนะครับ ถ้าใช้ตัว cooling pad นะครับใช้ตัวแท่นวางโน้ตบุ๊กมาช่วย ตรงนี้ก็จะหมดปัญหาไปถ้าสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานใน station ตามบ้านนะครับแต่สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ใช้พวก station อะไรพวกนี้เนี่ยที่วางโน้ตบุ๊กอะไรต่างๆ แบบนี้เวลาเสียบก็อาจจะเจอปัญหาได้นะครับแบตเตอรี่เองตัวนี้ก็ใช้งานได้ค่อนข้างที่โอเคนะอยู่ได้ประมาณสัก 7-10 ชั่วโมงในการดูหนังฟังเพลงทำงานต่างๆนะครับ โดยภาพรวมผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กที่เหมาะสำหรับเหล่าเกมเมอร์ที่ไม่ได้เล่นเกมอย่างเดียวแล้วเหล่าเกมเมอร์หรือว่าคนทำงานที่ตอนกลางค่ำกลางคืนเป็นเกมเมอร์นะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์นะฮะแน่นอนมากๆ เพราะว่า CPU แรงแรมเยอะการ์ดจอใช้ได้นะครับ แต่สำหรับเหล่าเกมเมอร์ที่จะพุ่งไปในกราฟิกที่ปรับสุด High End สุดๆผมว่าตัวนี้อาจจะยังไม่ใช่สำหรับคุณ เพราะว่าการ์ดจอ 3050 Ti มันอยู่ในช่วงระดับกลางสูงเท่านั้นเองสำหรับตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ถ้าอยากจะได้การ์ดจอแรงๆ มีอีกหลายทางเลือกให้เลือกกันทั้งตัวที่เป็น 3060 3080 อะไรต่างๆ ลองดูกันเป็นทางเลือกนะครับ แต่ด้วยราคาขนาดนี้ สเปคขนาดนี้ผมมองว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่า น้ำหนักอยู่ประมาณ 2.2 กิโล ไม่ได้หนักจนเกินไป แป้นพิมพ์มี numeric ด้วย ใครที่อยากจะพกพาใครที่อยากจะเอากลับบ้านมาต่อเป็น station ตัวนี้ตอบโจทย์การทำงานและการเล่นเกมอย่างแน่นอนครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับ MSI PULSE GL66 นะครับ อย่าเพิ่งเชื่อผมก็ได้ไปลองสัมผัสตัวจริงดูก่อน เพราะโน้ตบุ๊กแต่ละเครื่องราคาหลักหมื่นกันทั้งนั้นเลยนะครับ ลองไปจับจับจิ้มจิ้มดู คุณอาจจะชอบเจ้านี้ก็ได้ หรือคุณอาจจะเจอตัวที่ถูกใจมากกว่าก็ได้เช่นกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ